สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง MPCG นะครับผมวันนี้ก็จะมาแจก เพชรให้ทุกคนเนาะคือให้ทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ UID ไว้นะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วผมไปดูยอดนาทีการดูนะครับยอดนาทีการดูน้อยมาก ก็เดี๋ยวก่อนนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์ไม่กดติดตามนะครับก็จะไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้เร็วแบบ ทุกคนก็กดติดตามแล้วแล้วจะแจกใครดีล่ะมันเยอะทุกคนอยากได้เร็วทุกคนก็แชร์ลงเฟซแล้วก็ทิ้งชื่อเฟซหรือลิงก์ยิ่งดีเลยครับผมจะได้ไปตรวจง่ายหน่อย นะครับผมไปดูคลิปนี้กันเลยครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนยิงหัวแบบ โดนหัวทุกเม็ดนะครับแบบไม่โดนตัวเลยนะครับก่อนอื่นเราก็เลือกปืน AK เลย ผมจะถอด skin ออกนะทุกคน เผื่อทุกคนที่ไม่มี skin หาว่า เพราะ skin เลยยิงหัวได้นะครับผมก็เลยถอด skin ออกเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า สูตรนี้มันยิงหัวได้จริงนะครับผมก็จะ สอนวิธียิงทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในเกมกัน นี่นะครับทุกคน คือทุกคนไม่ต้องไปคิดว่าทำไมฟรีสไตล์โดนหัวทำไมโหมดธรรมดาไม่โดนหัวนะครับคือโหมดธรรมดาที่เราเล่นมัน map ใหญ่นะครับมันก็แบบหน่วงๆเนาะแต่ฟรีสไตล์มัน map เล็กนะครับมันก็เลยโดนหัวง่ายนะครับสำหรับใครที่เล่นโหมดธรรมดาแล้วยิงไม่โดนหัวก็แปลว่าโทรศัพท์ทุกคนนะไม่ดีนะครับผม ก็คือ เทคนิคการยิงนะครับ ทุกคนยืนแบบนี้เลยแป๊บนึงทุกคนเห็นปุ่มยิงไหมครับทุกคนตรงนี้อ่ะปุ่มยิงให้เราเอานิ้วกดไปปลายปุ่มยิงตรงนี้นะไปปลายเลยปลายบนสุดเลยแล้วก็ลากขึ้นนะครับมันแบบติดง่ายมากไม่มี skin ก็ติดนะครับผมนี่ เลยนะครับไม่ได้ตอแหลไม่ได้โกหกอะไรนะครับ DIP ไม่เกี่ยวเซเดียวได้หมดนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ DIP นะครับไม่มีเลยนะครับ ก็ทุกคนก็ไปลองใช้ดูเดี๋ยวทุกคนก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยกันนะครับเขาจะได้รู้ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ ผมยิงได้หมดแหละครับแต่โหมดธรรมดาเครื่องผมมันหน่วงๆเนาะก็เลยแบบ ยิงหัวยากหน่อยนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ